สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกคลิปแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีในการทำช่องของผมครับเออแต่สำหรับผมแล้วนั้นยังคงตกใจอยู่เลยนะครับ ว่าผมเนี่ยผ่านอะไรมาแบบเร็วมากจากการทำช่องของผม ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากที่เราสามารถที่จะเริ่มต้นทำคลิป และเราสามารถที่จะตัดสินใจที่จะทำคลิปได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องราวหนึ่งปีที่แล้ว ที่ผมเริ่มต้นจากการทำคอนเทนต์ช่อง YouTube ของผมเมื่อปีที่แล้วคือผมเล่าก่อนว่าก็คือวันนั้นอ่ะ ผมอ่ะแค่คิดไปว่าเออเนี่ยผมเนี่ยอยากจะสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง เป็นงานว่างๆงานอดิเรก ช่วงว่างๆทำแล้วมีความสุขทำแล้วได้คอนเทนต์ได้ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆอะไรมากที่ผมอยากทำซึ่งผมก็ลองคิดดูแล้วแล้วก็ได้คำตอบกับตัวเอง ตอนที่ผมคิดก็คือการทำคอนเทนต์ช่อง YouTube ครับผมว่ามันน่าจะ work ที่สุดแล้วในสิ่งที่ผมคิดณขณะนั้นตอนนั้น แล้วผมก็เลยกลับมาถึงบ้านผมอาบน้ำตัดสินใจที่จะยกกล้องกับไม้เซลฟี่สองอย่าง ซึ่งตอนนั้นในหนึ่งปีที่แล้วผมไม่ได้มีอะไรเลย ผมไม่ได้มีเทคนิคการถ่ายวิดีโอ ไม่ได้มีอะไรก็ตาม ผมมีแค่มือถือกับไม้เซลฟี่ แล้วก็ความคิดครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ผมจินตนาการที่จะสามารถที่จะทำมันเลยครับ แล้วก็นะครับ ตอนนั้นคลิปแรกที่ผมทำก็คือ จะเป็นคลิปการจัดห้องห้องนอนนะครับ นี่นะครับ แล้วแล้วแล้วผมอยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะครับ ว่าคลิปเนี้ยมันเป็นยังไง ซึ่งทุกคนก็จะเห็นเลยว่าทุกอย่างมันดูเบสิกพื้นฐานไม่มีอะไรเลย คลิปนั้นนะครับจะเป็นการจัดห้องสไตล์เก๋ๆของผมเองนะครับ แล้วคลิปนั้นนะผมบอกเลย ผมไม่มีอะไรไม่มีสติ๊กเกอร์ไม่มีเอฟเฟกต์หรือว่าใดๆเลยทั้งสิ้นผมถ่ายแบบคือผมก็ใช้ความคิดที่ผมมีตอนนั้น แล้วผมก็ได้พยายามพัฒนาคลิปต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมประสบการณ์ความรู้ แล้วก็พัฒนามาเป็นคลิปมาเป็นช่องผมในวันนี้ ผมเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจมากๆ ที่ผมเนี่ยสามารถผ่านสามารถที่จะทำมันได้ จากจุดเริ่มต้นที่ไม่มีอะไรเลยเกี่ยวกับการทำ YouTube ผมก็ทำมาจนถึงวันนี้ได้ ผมก็รู้สึกภูมิใจมีความสุขมากๆครับ ที่ผมได้ทำมันมา แล้วก็นะครับผมก็จะมารีวิวรีวิวคลิปห้าคลิปที่ผมได้ทำมาในช่วงหนึ่งปีเป็นการฉลองครบรอบหนึ่งปีในการทำช่อง YouTube ของผม อยากให้ทุกคนลองไปดูนะครับว่ามีคลิปอะไรบ้างที่ผมรู้สึกภูมิใจมากตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผมทำคลิปมานะครับอยากให้ทุกคนลองไปดูครับ ไปเลยครับโลคลิปแรกนะครับเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการจัดห้องนอน bedroom นะครับ ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยผมภูมิใจ มันมาก เพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้น ในการทำช่องคลิป ในการทำช่อง YouTube ของผม ซึ่งจากการฟังที่ผ่านๆมาก็คือ ผมก็เคยได้เล่ารายละเอียดไปแล้วว่า ผมเริ่มต้นจากการทำ YouTube ได้ยังไง ซึ่งนั่นแหละครับ คลิปแรกคือการจัดห้องนอนแบบ การจัดห้องนอน แบบเก๋ๆ bedroom นะครับเนี่ยครับอยากให้ลองอยากให้เราลองไปชมกันดูนะครับ แล้วก็คลิปที่สองนะครับคลิปคลิปที่สองกันรอกันต่อเลยครับ คือห้าเคล็ดลับสู่ความสำเร็จนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ผมซึ่งผมอยากให้กำลังใจทุกคนที่กำลังท้อกำลังเหนื่อยกับชีวิต อยู่นะครับ ตอนนั้นผมได้ความคิดแล้วผมก็เลยตัดสินใจที่ว่าถ่ายคลิปเลย ว่าคือผมอยากให้กำลังใจคน ช่วงนั้นเป็นแบบเป็นเชิงให้กำลังใจคน ให้สู้ต่อจากช่วงโควิดนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปฟังดู เพราะว่ามันมีทริคหรือ การใช้ชีวิตยังไง การใช้กันอยู่เคล็ดลับในการใช้ชีวิตให้มีความสุขให้สำเร็จครับ ลองไปชมกันเลยครับ แล้วก็สามนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่เกี่ยวกับน้ำพริกตะไคร้สูตรแท็กซี่สู้ภัยโควิด สิบเก้า ครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยทำไมผมถึงตั้งชื่อว่าน้ำพริกตะไคร้สูตรแท็กซี่สู้ภัยโควิด สิบเก้า ครับ เพราะว่าพ่อกับแม่ผมเนี่ยทำงานเกี่ยวกับด้านแท็กซี่นักท่องเที่ยว แล้วพอเจอสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ รอบแรกจนถึงรอบปัจจุบันเนี่ย พ่อกับแม่ผมไม่มีงานทำตกงานเลยครับ ผมก็เลยตั้งชื่อคลิปนี้ขึ้นมาเลยครับ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ย ลองนำตัวอย่างแบบอย่างที่ดีในช่วงของการว่างงานเนี่ย ไปลองปรับใช้ในกับ ทุกทุกคนที่กำลังตกงาน ทุกคนที่กำลังท้อแท้นะครับ ขอให้ทุกคนสู้นะครับ เราจะต้องสู้กับมันไปด้วยกัน แล้วก็เป็นคลิปที่ผมชอบ แล้วก็รักคลิปนี้มากที่สุดเพราะว่าเป็นคลิปที่มี ยอดผู้ติดตาม แล้วก็ มียอดวิวมากที่สุดจากการทำช่อง YouTube ของผมนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ที่เกี่ยวกับคลิปนี้คือ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองนำหรือว่าวิธีการทำ how to น้ำพริกตะไคร้สูตรแท็กซี่สู้ภัยโควิด สิบเก้า เนี่ยลองนำไปทดลองใช้ทดลองทำดู แล้วถ้าทำยังไงก็คือก็คือสามารถที่จะส่งมาใต้คลิปผมได้ แล้วก็ อยากให้ลองนำไปขายดูนะครับเผื่อจะได้เป็นรายได้เสริม ช่วงที่ระหว่างโควิดระบาดหรือว่าช่วงที่ตกงานอยู่นะครับ อยากให้คนสู้ๆนะครับ เราต้องผ่านไปด้วยกันไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็คลิปที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่เกี่ยวกับประเพณีถือศีลกินผัก คลิปนี้เนี่ยผมมีแรงบันดาลใจ inspiration มาจากการที่ผมจะถ่ายทอดวัฒนธรรมประเพณีถือศีลกินผัก ให้กับชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาได้รู้ว่าประเพณีถือศีลกินผักเนี่ยมีอะไรบ้าง มีความเป็นมาอย่างไร หรือว่า มีความสำคัญอย่างไรต่อจังหวัดภูเก็ต แล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ความคิดอย่างที่ผม อยาก ที่ผมอยากทำคลิปนั้นในช่วงนั้นคือ เพื่ออยากให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยได้ซึมซับกับวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต ได้ ได้ชมวัฒนธรรมว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง นี่นะครับลองไปชมกันได้นะครับ แล้วก็ห้านะครับเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว ที่ผมจะมารีวิวในครบรอบหนึ่งปีก็คือ คลิปพิธีรับลำเต่าปักเต่าของประเพณีถือศีลกินผักปีสองห้าหกสามจังหวัดภูเก็ตของศาลเจ้าจุยตุยเต้าเบอร์กิ้งนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ผมเนี่ยได้ไปถ่ายทำคลิปวิดีโอถึงสถานที่ที่ประกอบพิธีกรรมเลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะถ่ายทอดประเพณีหนึ่งหนึ่งเดียวก็คืออยากจะถ่ายทอดประเพณีวัฒนธรรม สอง สองก็คือ สองสองนั่นคือพิธีกรรมหรือประเพณีเนี่ยมีจุดเด่นก็คือ จะมีรายชื่อผู้ที่เข้าร่วมประเพณีถือศีลกินผักเขาจะทำพิธี นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้เข้าร่วมนะครับ และสุดท้ายนี้อ้อ ลืมไปครับ แล้วก็คลิปนี้นะผมก็อยากให้ไปดูกันนะครับ แล้วก็คลิปอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเครื่องดื่มกาแฟ หรือคลิปเล่นอะไรก็ตาม หรือคลิปที่เกี่ยวกับอื่นๆที่ผมลงในช่องของผมเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนลองไป ชมไปรับชมรับฟัง ดูกันนะครับว่าเผื่อว่าจะได้เคล็ดลับดีๆอะไรไปบ้างครับ เช่นการทำอาหารเครื่องดื่มกาแฟหรืออะไรก็ตาม แล้วลองไปชมดูนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ติดตามทุกๆคนที่ติดตามช่องของผมมาในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา แล้วก็ คนที่กดไลค์ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมในช่วงหนึ่งปี ผมสัญญาว่าจะพัฒนาช่องของผมให้ดีที่สุด จะสร้างคอนเทนต์คอนเทนต์ออกมาให้มีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็สุดท้ายคือฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อ๋อแล้วก็ผมก็มีความในใจอยากจะมาบอกอย่างนึงก็คือช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่โควิดระบาดอยู่นะครับก็ผมอยากจะให้ทุกคนสู้ๆไปกับมันนะครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ตกงานท้อแท้เหนื่อยกับชีวิตหรือว่าอะไรก็ตามหรือมีความเครียดเศร้าไม่มีรายได้นะครับผมอยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับแล้วก็อยากให้เราเนี่ย ป้องกันและระมัดระวังตัวอย่าให้ติดโควิดนะครับผมสงสารบุคลากรทางการแพทย์มากๆแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน แล้วก็ผมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งของคนตัวเล็กๆก็ได้นะครับก็คือผมอยากเป็นกำลังใจให้กับ ทีมบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลคนใดๆที่เกี่ยวข้องบุคลากรด่านหน้าที่ที่ตั้งรับเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า อสมหรืออะไรก็ตามทุกอาชีพที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ทุกอาชีพอื่นๆที่ตกงานหรืออะไรก็ตามผมขอเป็นกำลังใจให้ท่าน ให้สู้กับโรคโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันขอให้ท่านปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ขออย่าให้ติดแล้วก็ขอให้ท่านมีกำลังใจที่ดีที่จะรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เรื่อยๆครับขอบคุณครับบ๊ายบายขอให้ทุกคน มีความสุข แล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับ